오늘은 미국 LA에서 지금 세계 산업 선교 핵심 집회가 진행되고 있습니다.
ตอนนี้นะครับที่อเมริกา LA นะครับเราได้มีการสัมมนา Core Message
우리 인생 전환점에는
ของนักธุรกิจโลกในวันนี้ครับ
7가지 이정표가 있습니다.
ในจุดเปลี่ยนในชีวิตของเรานะครับมี 7 ป้ายบอกทางอยู่ครับ
하나님이 우리를 바꾸시기 때문에 인생 전환점의 이정표가 있어요.
เพราะว่าพระเจ้าจะทรงเปลี่ยนเรา เราจึงมีป้ายบอกทางในจุดเปลี่ยนของชีวิตครับ
이 이정표를 가진 산업인이라 해야 돼요.
แล้วเราต้องเป็นนักธุรกิจที่ถือครองป้ายบอกทางนี้
그 두 번째가
และอย่างที่สองนั้นก็คือ
사도행전 1장
กิจการบทที่ 1 ข้อ
3절입니다.
3 ครับ
그 이정표가
และป้ายบอก ทางนั้นคือภูเขามะกอกเทศครับ
감람산에 있습니다. 놓쳐서는 안 되죠.
อย่าสูญเสียสิ่งนี้ครับ
세계교회, 특히 미국 교회가 문을 닫고 있습니다.
คริสตจักรทั่วโลกโดยเฉพาะคริสตจักรอเมริกากำลังปิดตัวลง
왜 그럴까요?
ทำไมถึงเป็นแบบนั้นครับ
그리스도께서 하라고 한 것을 안 했기 때문에.
เพราะว่าเราไม่ได้ทำในสิ่งที่พระคริสต์ทรงตรัสให้เราทำครับ
그렇기 때문에 당연히 문 닫아야 돼요.
เพราะฉะนั้นประตูมันถูกปิดมันแน่นอนอยู่แล้ว
있는 교회들도 90%는 미자립입니다.
คริสตจักรที่มีอยู่ตอนนี้ 90% ไม่สามารถยืนด้วยตัวเองได้ทำไมถึงเป็นแบบนั้นครับ
왜 그럴까요? 예수님께서 하지 말라고 한 걸 하기 때문입니다.
เพราะว่าทำในสิ่งที่พระเยซูกล่าวไว้ว่าห้าม ทำ
예수님은 하지 말라고 했어요.
พระเยซูตรัสอย่างชัดเจนครับว่าอย่าทำ
틀린 축복 달라고 하지 말라고 했고요.
อย่าขอพระพรผิด
틀린 기도 하지 말라고 했어요.
ๆอย่าอธิษฐานแบบผิดๆ
남 정죄하는 틀린 신앙생활 하지 말라고 했어요.
การดำเนินชีวิตในความเชื่อที่ผิดที่ต่อว่าคนอื่นอย่าทำสิ่งนั้น
세리들하고도 식사하셨습니다.
พระองค์ทรงทานข้าวร่วมกับ เราผู้เก็บภาษีครับ
간음한 여인 용서하셨습니다.
หญิง
용서 몇 번 할까요?
ที่ร่วมประเวณี
7번 할까요?
พระองค์ก็ทรงให้
7번의 이름대로 하라고 했습니다.
อภัยครับ แล้วกี่ครั้งครับที่เราต้องให้อภัย 70 คูณ 70 หรือ 70 ครั้ง
우리는 절대 용서하지 않고 있습니다.
แต่เราไม่ให้อภัยเด็ดขาด
그래서 여러분들은 그리스도하고 안 맞는 겁니다.
เพราะ ฉะนั้นเราเลยไม่ตรงกับพระคริสต์ครับ
그래서 당연히 응답은 없는 겁니다.
เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นเรื่องที่แน่นอนครับว่าเราจะไม่มีคำ
그래서
ตอบ
예수님이 직접 설명하셨어요.
เพราะฉะนั้นพระเยซูจึงอธิบายด้วยตัวพระองค์เองครับ
이게 망대를 만들었어요.
ซาตานเนี่ยได้สร้างป้อมปราการขึ้น
마태복음 12장에서 설명했습니다.
ในมัทธิว 12 นะครับ พระองค์ได้ทรงอธิบายไว้
바울은 아예 요새를 만들었다.
เปาโลบอกว่า
사탄.
ซาตานเนี่ยได้สร้างป้อมปราการขึ้นมา
예수님 직접 요한복음 16장에는요,
แล้วในยอห์นบทที่ 16 ครับ
이 사탄이 세상 왕국을 만들어 놓고 있어요.
ซาตานได้สร้างอาณาจักรของโลกมันขึ้นมา
여기에 있는 데는 당연히 안 되는 거죠.
ถ้าเราอยู่ในนี้มันไม่ได้แน่นอนครับ
이 바꾸는 메시지를 여기서 주신 겁니다.
และเมสเสจที่พระองค์ทรงมอบให้ที่เปลี่ยนสิ่งเหล่านี้ก็คือในกิจการบทที่1ข้อ3สุดยอดไปเลยถูกไหมครับ
대단하지요. 그래서 여러분들은 지금
เพราะฉะนั้น
이 비밀 가지고
ทุกท่านต้องถือครองความล้ำลึกนี้
보좌 이야기를 하셨다니까요.
พระองค์พูดถึงพระบัลลังก์ครับ
이 힘을 가지고 여러분들이 이제는
ให้ถือครองกำลังนี้
이것 가지고 24 하는 겁니다.
ถือครองสิ่งนี้เข้าสู่24ครับ777
그러면은
ถ้าเป็นแบบนั้น
25 영혼은 따라오는 거죠.
25และนิรันดร์จะตามมาครับ
어느 정도 하면 되겠습니까?
แล้วเราต้องทำขนาดไหนครับ
300% 되도록 하세요.
ให้ทำจนถึงเป็น 300% ครับ
기도하신 장로님이 캄보디아 쪽 이야기했었는데 300% 준비.
มีผู้ปกครองที่อธิษฐานนะครับเขาได้บอกว่าเขา
전문성 300%, 현장성이 100%,
ได้พูดถึงคัมโบเดียนะครับเขาเตรียม 300% ความเชี่ยวชาญความเป็นทุ่งนาและระบบ 100%
그리고 시스템 100%입니다. 그러면 많은 역사들이 일어나게 되어 있습니다.
ถ้าเป็นแบบนั้นการงานมากมายจะเกิดขึ้นครับ
여러분의 업이 그래야 돼요.
การงานเราต้องเป็นแบบนั้น
여러분의 교회가 그래야 돼요.
และคริสตจักรของเรานั้นต้องเป็นแบบนั้นครับถูกไหมครับ
그렇죠. 그래서 이 축복 가지고
เพราะฉะนั้นถือครองพระพรนี้
여러분들은 많은 거 필요하지만은 꼭 중요한 거 세 가지 더 하세요.
แน่นอนครับว่าอาจจะมีหลายอย่างที่จำเป็นแต่สิ่งที่จำเป็นที่สุดก็คือ3ล้านครับ
내가 이게 되어지면 가능하다니까요.
ถ้าเราเตรียม 300% สิ่งนี้เกิดขึ้นเราเป็นไปได้ครับ
반드시 금토일 시대였어요.
แล้วการงานของยุคศุกร์เสาร์อาทิตย์จะเกิดขึ้นแน่นอนครับ
이거 그냥 24 하라는 거예요.
ขอให้เรา24กับสิ่งนี้
TCK 살리세요.
กอบกู้ TCK ครับ
이 가지고 언약 잡고 나가면 역사 일어나게 돼 있어요.
ถ้าถือครองสิ่งนี้เป็นพันธสัญญาและออกไปการงานจะเกิดขึ้นแน่นอนครับ
그러면 반드시 응답은 지금 이미 와버렸는데 나중에
และคำตอบเนี่ยได้มาเรียบร้อยแล้วแต่ภายหลัง
하나님 나라의 일로
การงานของแผ่นดินของพระเจ้าจะเกิดขึ้น
사람들이 모르고 여러분 지금 예배하는 시간에 내일 여러분 예배하는 기도하는 시간에
ผู้คนมากมายไม่รู้เลย ครับในเวลานี้
하나님 나라의 일이 이루어집니다.
ที่เราอยู่ในการนมัสการในวันพรุ่งนี้ในวันอาทิตย์ที่เราอยู่ในการนมัสการในเวลาที่เราอธิษฐานการงานของแผ่นดินของพระเจ้านั้นได้ เกิดขึ้นอยู่
자, 그럼 어떻게 망대 요새 왕국을 세울 것이냐?
แล้วเราจะสร้างป้อมปราการ
명심해야 있죠?
นี้ขึ้นมาได้เราจำเป็นที่ต้องจดจำไว้
예수님께서 공생애에서 다 버리고 한 가지를 하라고 그랬어요.
พระเยซูนะครับในตลอดช่วงที่พระองค์ทรงทำภารกิจเนี่ยบอกว่าให้ทิ้งทุกอย่างและทำหนึ่งเดียว
뭐죠? 보혜사 성령이 너희와 함께 할 것이다.
ว่าพระผู้ช่วยอีกผู้หนึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นจะทรงอยู่ร่วมกับท่านทั้งหลาย
예수님이 직접 말씀하셨어요.
พระองค์ตรัสด้วยตัวพระองค์เองครับ
그리고 40일 동안 이 미션을 깨닫게 만들었어요.
แล้วตลอด 40 วันพระองค์ทรงให้ตระหนักถึง mission ครับ
그러고 열흘 동안에
แล้ว 10 วัน
기도하다가
ทำการอธิษฐาน
마가다락방에서 능력이 체험
และมีประสบการณ์ในฤทธานุภาพในห้องชั้นบนมาระโก
꼭 기억해야 됩니다.
ขอให้เราจดจำสิ่งนี้ไว้ครับ
여기 되고 난 뒤에는
เมื่อสิ่งนี้เกิดขึ้น
여러분이 예배가 살아납니다.
การนมัสการของเราจะได้รับการกอบกู้ครับ
사도의 가르침을 받아.
ตามการสอนของเหล่าอัครทูต
예배만 드렸는데 내 신앙생활 모든 것이 충분하다.
แค่นมัสการ แต่การดำเนินชีวิตในความเชื่อของเราเพียงพอทุกอย่างนั่นแหละครับคือคนปกติ
그 사람이 정상입니다. 예배 드리는데 뭔가 내가 부족하다. 그 사람이
นมัสการแล้วแต่เรารู้สึกว่ามันมีบางอย่างขัดสนคนนั้นแหละครับไม่ถูกต้อง
틀렸으면 고쳐야죠.
ถ้ามันไม่ถูกต้องเราก็ต้องแก้ครับ
아, 미국은 안 돼.
อเมริกาเป็นไปไม่ได้แล้ว
거짓말은 아닙니다.
มันไม่ใช่คำโกหกนะครับ
틀린 말이죠.
แต่มันเป็นคำที่ผิด
우리 교회는 안 돼요.
โอ้ยคริสตจักรเราเป็นไปไม่ ได้ครับ
거짓말은 아닙니다.
มันไม่ใช่คำโกหกครับแต่มันเป็นคำพูดที่ผิด
아이고, 막 이런 사람들가 되겠나?
โอ้ยคนเหล่านี้เนี่ยน่าจะเป็นไปได้
거짓말은 아닙니다.
ไม่ใช่คำโกหกครับแต่มันเป็นคำพูดที่ผิดครับ
틀린 말이에요. 틀린 말은 응답받을 수 없어요.
คำพูดที่ผิดความพูดที่ผิดไม่สามารถได้รับคำตอบได้
3단체 되고 있잖아요.
สามองค์กรเป็นไปได้อยู่ถูกไหมครับ
그죠? 교회는 안 되는데 명상운동
แต่คริสตจักร ไปต่อไม่ได้แต่การเคลื่อนไหวในการนั่งสมาธิกำลังบูมอย่างมาก
활발히 일어나고 있잖아요. 그지? 거짓말을 한 게 아니에요.
มันไม่ใช่คำโกหกนะครับ
틀린 말을 한 거예요.
แต่มันเป็นคำพูดที่ผิดครับ
아이고, 나는 안 돼.
โอ้ยผมทำไม่ได้
거짓말한 거 아니에요.
มันไม่ใช่คำโกหกนะครับแต่มันเป็นคำพูดที่ผิด
틀린 말한 거예요. 이 능력을 받아야 되지.
เราต้องรับฤทธานุภาพนี้ครับ
예배 시간이 최고의 시간이 돼야 돼요.
เวลานมัสการจะต้องเป็นเวลาที่ยอดเยี่ยมที่สุด
목사님들은 설교 준비할 때 주석을 많이 봐야 되지만 아닙니다.
ในเวลาเสพิบาลเทศนานะครับก็ต้องมานั่งดูว่ามีใครนั่งไหมไม่ครับ
내가
เพราะเราเป็นผู้รับใช้
하나님의 어떤 계획을 날 보고 전달하느냐.
ว่าพระเจ้าต้องการให้เราส่งต่อแผนการของพระเจ้าแบบไหนเราต้องตามหาสิ่งนี้
그거 찾아야죠. 어떤 계획을 나에게 심부름시키냐.
พระเจ้าทรงมีแผนการแบบไหนในการให้เรารับใช้ พระองค์
이걸 밤새 기도해야 돼요.
ต้องอธิษฐานเรื่องนี้ตลอดทั้งคืน
다른 거 없어요.
ไม่มีอย่างอื่นเลยครับ
그러면 뭐 교인들은 설교 들어올 때 하나님 나에게 어떤 말씀을 주시는가?
และเมื่อเราสมาชิกเข้ามาฟังคำเทศนาพระเจ้าต้องการให้พระวจนะแบบไหนกับเรานั่นแหละครับถึงจะถูกต้อง
사도의 가르침을 따라.
เขาตามการสอนของอัครทูตนั่นคือพระวจนะครับนั่นคือกระแส
그게 말씀입니다. 흐름. 나 같은 죄인이 구원을 받았단 말이에요.
คนบาปแบบเราได้รับความรอด
또 나 같은 놈이 하나 있어.
แล้วก็มีคนที่เหมือนกับเราอีกคนหนึ่ง
그걸 보고 교제하며.
และเรียกสิ่งนี้ว่าสามัคคีธรรมครับ
2장 40에 나왔어요.
ในกิจการบทที่2ข้อ12
구원의 은혜가 너무 감사해요.
ว่าขอบคุณในพระคุณของความรอดอย่างมาก
떡을 떼며.
เขาแบ่งขนมปังกัน
그러다 보니 뭐가 나옵니까?
แล้วเกิดอะไรขึ้นครับ
이 기도의 힘이 생겨요.
เขามีกำลังในการอธิษฐาน
기도에 전혀 힘쓰니라.
และออินในการอธิษฐานร่วมกัน
예배 살려야 돼요.
เราต้องกอบกู้การนมัสการครับ
만약 나는 구원 못 받았다.
ถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้รับความ รอด
그러니 교회 오면 내가 다 해요.
แล้ว มาคริสตจักรเราต้องทำทุกอย่างครับ
그 옆에 보니 내 같은 놈이 하나 있어.
แล้วพอไปนมัสการก็มีคนแบบเราอีกคนหนึ่ง
이게 내보다 좀 못났어.
แล้วคนนี้เนี่ย
에이, 십창피하네.
ด้อยกว่าเราโอ้ยอย่าไปยุ่งกับ มัน
이게 내보다 좀 잘났어.
แล้วถ้าสมมติว่าเขาคนนั้นดีกว่าเรา โอ้ยหนักใจอีก
그걸 보고 교제하며 그럽니까?
แล้วเราเรียกสิ่งนี้ว่าสามัคคีธรรมไหมล่ะครับ
그렇게 신앙생활 잘못하고 있어요.
เพราะฉะนั้นเรากำลังดำเนินชีวิตในความเชื่อที่ผิดอยู่
구원의 언약은 언제 역사할지 몰라.
พันธสัญญาแห่งความรอดเราไม่รู้ครับว่าจะเกิดขึ้นตอนไหนงั้นรวมทั้งหักขนมปัง
말씀이 드디어 내 현장에 성취되기 시작합니다.
แล้วในที่สุดพระวจนะคำ
날마다 성전에서 날마다 집에서.
ได้สำเร็จเริ่มต้นการสำเร็จในทุ่งนาของเราในทุกวันในบ้านและทุกๆวันในพระวิหาร
이러다 보니까 뭐가 나오죠?
และพอเป็นแบบนั้นแล้วเกิดอะไรขึ้นครับ
중요한 기도팀들이 구성되기 시작해요.
กลายเป็นทีมอธิษฐานที่สำคัญครับ
그렇죠?
ถูกไหมครับ
24기도 팀들이 만들어지기 시작해요.
กลายเป็นทีมอธิษฐาน24
나하고 저 어느 나라하고 연결되기 시작해요.
ว่าประเทศเราและประเทศอื่นนั้นมีการเชื่อมโยงกัน
그걸 보고
เราเรียกสิ่งนี้
제9시 기도 시간.
ว่าเป็นในเวลาอธิษฐานตอนบ่าย3 โมง
베드로와 요한이 같이 기도한 겁니다.
เปโตรและยอห์นอธิษฐานร่วมกันครับ
왜냐? 성전 미문 앉은뱅이에게
เพราะว่าอะไร
그리스도를 전가하자.
เขาต้องการที่จะเป็นพยานถึงพระคริสต์แก่คนง่อยหน้าประตูงามการงานได้เกิดขึ้นถูกไหมครับ
역사 일어났죠. 그래서 이렇게 됩니다.
เพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นแบบนี้ครับ
이렇게 하면 돼요.
ขอให้ทำแบบนี้
이러면
เมื่อเป็นแบบนี้แล้ว
여러분이 기도 시간으로 굉장히 힘을 얻는 시간이 돼요.
เวลาอธิษฐานของเราจะเป็นเวลาที่ได้รับกำลังที่ยิ่งใหญ่มากๆครับ
이걸 선언으로 먼저 딱 가지고 있어요.
ขอให้เราถือครองสิ่งนี้ไว้เป็นบทนำของเรา
그러면 본론에 세 가지 참고할 필요 있습니다.
ถ้าเป็นแบบนั้นจะมี3สิ่งครับที่เราจำเป็นที่ต้องนำมาใช้
나의 인생 전환점은 뭐죠?
ว่าจุดเปลี่ยนของชีวิตของเราคืออะไรครับ
이게 이제 중요한 거예요.
สิ่งนี้สำคัญครับ
나의 인생 전환점은 사단의 망대 요새 왕국을 완전히 파괴시키는 것이에요.
จุดเปลี่ยนในชีวิตของเราคือทำลายป้อมปราการอันแข็งแกร่งและอาณาจักรของซาตานอย่างหมดสิ้น
크게 갈보리산 언약에
นั่นคือพันธสัญญาในภูเขาโกลโกธา
요한복음 15장 3절에
ในยอห์นบทที่19 ข้อ30ทุกสิ่งทุกอย่างสำเร็จแล้ว
다 이루었다. 끝낸 거예요.
จบแล้วครับ
크게 사도행전 1장 1절 8절 감람산에서
และสิ่งนี้
보좌의 능력으로
ในกิจการบทที่1ข้อ1 ถึง 8โดยฤทธานุภาพแห่งพระบัลลังก์
땅 끝까지
จะเป็นพยานจนถึงที่สุดปลายแผ่นดินโลกนั่นคือภูเขามะกอกเทศครับ
이 언 약을 붙 잡고 내려왔더니
และถือครองพันธสัญญานี้และลงมา
마가다락방에서 체험되어지는 이 역사가 일어나게 됩니다.
เขาก็เลยมีประสบการณ์กับการงานเหล่านี้ในห้องชั้นบนมาระโก
자, 이때부터 뭐가 나옵니까?
แล้วตั้งแต่ตอนนั้นจะเกิดอะไรขึ้นครับ
교회의 절대망대가 서기 시작합니다.
ป้อมปราการโดยเด็ดขาดจะเกิดขึ้นในคริสตจักร
드디어
แล้วในที่สุด
여러분 산업에
ในการงานของเรา
절대망대가 서기 시작합니다.
จะมีป้อมปราการโดยเด็ดขาดถูกตั้งขึ้น
이 결과로 오는 거예요.
และสิ่งนี้มันมาเป็นผลลัพธ์ที่ เกิดขึ้นครับ
교회에 어떤 망대가 세워집니까?
แล้วในคริสตจักรจะต้องมีป้อมปราการแบบไหนเกิดขึ้น
쉽게 말하면 그냥 망대가 아닌 보좌의 망대.
ถ้าพูดง่ายๆ มันไม่ใช่ป้อมปราการทั่วไปแต่เป็นป้อมปราการแห่งพระ บัลลังก์
그냥 여정이 아닌 보좌의 여정.
ไม่ใช่การเดิน ทางทั่วไปแต่เป็นการเดินทางแห่งพระบัลลังก์
그냥 이정표가 아닌 보좌의 이정표.
ไม่ใช่ป้ายบอกทางทั่วไปแต่เป็นป้ายบอกทางแห่งพระบัลลังก์
이 힘으로 우리는
และโดยกำลังนี้
세계복음을 하는 겁니다.
เราทำพันธกิจโลกครับ
자, 산업이 어떻게 되어집니까?
แล้วธุรกิจของเราล่ะครับจะเป็นยังไง
산업의 절대망대가
ต้องเกิดเป็นป้อมปราการโดยเด็ดขาดครับ
이 현장에
ในทุ่งนานี้
산업인들이 있었다는 사실.
ความจริงก็คือมีเหล่านักธุรกิจอยู่ที่นั่น
이 사람들이 세계로 흩어지는 산업인들입니다.
และพวกเขาเป็นนักธุรกิจที่กระจัดกระจายออกไปทั่วโลก
이 이전에 앞에 게 중요해요.
และก่อนหน้านี้ครับช่วงแรกเนี่ยสำคัญมาก ในกิจการบทที่1ข้อ 11
그리스도께서 승천하시면서 천사를 통해 말 듣고 거기에
หลังจากที่พระเยซูคริสต์นั้นถูกเสด็จขึ้นไปบนฟ้าสวรรค์นะครับ
여기에 산업인도 붙고 중직자가 붙어서 간절히 하나님 앞에 기도하기 시작해요.
ในนั้นมีทั้งนักธุรกิจและผู้นำฆราวาสที่เขาอธิษฐานต่อหน้าพระเจ้าด้วยใจจริง
그랬더니 이런 일이 벌어져요.
และพอเป็นแบบนั้นการงานแบบนี้ได้เกิดขึ้นครับในกิจการบทที่ 2 ข้อ9ถึง 11
미국에 다 와 있어요. 이 사람들에게 성령의 능력이 임해요.
พวกเขา อยู่ในอเมริกาหมดครับพวกเขามีประสบการณ์ในฤทธานุภาพแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์
그리스도께서 약속하신 것이 이루어졌어요.
และสิ่งที่พระคริสต์ทรงสัญญาไว้นั้นได้เกิดขึ้นจริง
이들이 헌금을 했는데 이게 세계 살리는 빛의 경제로 바뀌어버려요.
และพวกเขาเหล่านี้ทำการถวายทรัพย์และสิ่งนี้กลายเป็นเศรษฐกิจแห่งแสงสว่างที่เปลี่ยนแปลงโลก
여러분들이 교회 바치는 헌금은 빛의 경제입니다.
ทุกท่านครับ
아시겠죠?
ถวายทรัพย์ที่เรา ถวายแก่คริสตจักรนั้นเป็นแสงสว่าง
내일부터 알고 헌금해야 돼요. 알고.
เศรษฐกิจแห่งแสงสว่างครับขอให้เรารู้จากสิ่งนี้แล้วค่อยถวายทรัพย์ครับเราต้องเตรียมก่อน
헌금은 준비해서 와요. 그렇죠?
ถูกไหมครับ
여러분 교회 헌금할 때 그냥 하면 안 돼요.
ในตอนที่เราถวายทรัพย์กับคริสตจักรของเรา เราจะถวาย
그게 빛의 경제로 바뀐다.
เฉยๆไม่ได้เพราะว่าสิ่งนั้นจะถูกเปลี่ยนเป็นเศรษฐกิจแห่งความสว่างถูกไหมครับ
맞아요, 안 맞아요? 아무 생각 없이 하는 사람도 있겠지만은
แน่นอนว่าอาจจะมีคนที่ถวายโดยที่ไม่ได้คิดอะไร
몇 명이 모여가지고
แต่ว่ามีบางคนรวมตัวกัน
우리 마을에 산에 교회를 한 세운 거예요.
เขาเลยมาสร้างคริสตจักรในหมู่บ้านของผม
그것도 우리나라 사람 아니에요. 호주 사람이에요.
แล้วไม่ใช่คนเกาหลีด้วยครับเขาเป็นคนออสเตรเลียด้วยซ้ำแล้วพวกเราก็ได้ไปที่คริสตจักรนั้น
우리는 거기에 나가게 됐단 말이에요. 몇 명이 왔다 갔다 그거 중요하지 않아요.
มันไม่ได้สำคัญครับว่าคริสตจักรเรามีใครเข้าออกกี่คน
저는 거기에서 자란 거예요.
แต่ที่นั่นผมเติบโตที่นั่น
지금은 호주에 내가 선교하러 가는 거예요.
แต่ตอนนี้ผมไปทำพันธกิจที่ออสเตรเลีย
어마어마한 결과가 나와요.
นั่นหมายความมันกลายเป็นผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่มากๆ
여러분이 드리는 헌금은 빛의 경제입니다.
เงินถวายทรัพย์ที่เราถวายต่อหน้าพระเจ้านั้นมันจะกลายเป็นเศรษฐกิจ
아시겠죠?
แห่งความสว่างครับ
준비를 하고 해야 돼요.
ความสว่างครับขอให้เราเตรียมก่อน แล้วค่อยให้
교회 오면 헌금봉투가 많은데 저는 별 이해 안 됩니다. 저는 헌금봉투 많이 가지고 다닙니다.
ในคริสตจักรนะครับมีถุงซองถวายทรัพย์เยอะมากแต่ผมไม่ค่อยเข้าใจครับเพราะว่าผมเนี่ยมีซองส่วนตัวเยอะมากเพราะว่าการถวายทรัพย์สำคัญ
헌금하는 게 중요해요. 저는 차에도 내 있는 곳엔 전부
ทุกๆ ที่ที่ผมอยู่นะครับมีถุงเยอะมากครับซองถวาย
봉투 많이 있어요. 왜냐, 내 생에 제일 중요한 게 헌금하는 거예요.
เพราะว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของผมคือการถวายทรัพย์ครับถูกไหมครับ
그렇죠? 빛의 경제.
เศรษฐกิจแห่งความสว่างขอให้เรารื้อฟื้นสิ่ง
회복하셔야 돼요.
นี้
그래서 여러분이 진짜로 주일날 예배하는 날이 굉장한 날입니다.
เพราะฉะนั้น วันอาทิตย์วันที่เรานมัสการเนี่ยเป็นวันที่สุดยอดมากๆครับ
사람 때문에 교회 가면 안 돼요.
อย่าไปคริสต จักรเพราะผู้คนแต่เราต้องไปฟังพระ
하나님 말씀 드려요.
วจนะคำของ
목사님 설교 들어가는 거 아닙니다.
พระเจ้า อย่าไปฟังคำเทศนาครับ
목사님을 통하여 하나님의 음성을 듣는 거예요.
ขอให้เราฟังพระสุรเสียงที่พระเจ้าทรงตรัสโดยผ่านเสภิบาล
절대로 놓치면 안 돼요.
อย่าสูญเสียสิ่งนี้เด็ดขาดครับ
그러면은 여러분에게
ถ้าเป็นแบบนั้นแล้วสำหรับเรา
이 300%가요, 지속되는 거예요.
300% นี้จะมีการต่อเนื่องครับ
지속되는 현장 세 군데를 보셔야 됩니다.
เราต้องมองเห็น3ทุ่งนาที่มีการต่อเนื่องนี้
사도행전 13장 1절에서 5절입니다.
ในกิจการบทที่13ข้อ115
성령께서 완벽한 지도를 하십니다.
ว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นได้ทรง ทำการงาน
이래 가는 겁니다.
อันอัศจรรย์
성령께서 300% 나왔는데요. 사람, 장소, 일.
ว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นได้ ทรงทำการงานอย่างยิ่งใหญ่ครับในพื้นที่ในผู้คน
성령이 다 있어요. 이래가지고 가야지. 또 가서 이렇게 만들어야 돼요.
และการงานเราต้องเป็นแบบนี้
성령께서 분명히 사람, 장소, 일.
เพราะว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นได้ทรงทำอย่างชัดเจนครับต่อผู้คนต่อสถานที่และต่อการงาน
300%.
300% ครับ
아시겠죠? 그랬다.
เข้าใจไหมครับ
문이 막혔을 때
ในตอนที่ประตูนั้นถูกปิดครับ
포기하거나 설치지 말아요.
อย่าไปเร่งรีบหรือยอมแพ้
포기하는 거 설치는 같은 종류이기 때문에요.
เพราะว่าการยอมแพ้นั้นมันคือเรื่องเดียวกัน
왜 포기합니까? 내가 생각하니까 안 될 것 같거든.
เพราะเราคิดเรารู้สึกว่ามันไม่ได้
그러니까 포기하는 거죠.
เพราะฉะนั้นเขาเลยยอมแพ้ครับทำไมเรา
왜 설치입니까?
ถึงเร่งรีบ
이럴 때 내가 몸부림쳐야 될 것 같으니까.
ครับ เรารู้สึกว่าเราต้องดิ้นรน
같은 거예요.
มันเป็นสิ่งเดียวกันนะครับ
깊은 기도로 들어가야 돼요.
เราต้องเข้าสู่การอธิษฐานอย่างลึกซึ้ง
인생의 큰 전환점을 맞이하게 됩니다. 마게도냐로.
ว่าจะได้จุดเปลี่ยนที่ยิ่งใหญ่ครับคือสู่มาซิโดเนีย
굉장한 드로아에서 마게도냐로.
ว่าจากโทรอัสไปสู่มาซิโดเนีย
이게 시대를 바꾸게 됩니다.
สิ่งนี้ได้เปลี่ยนแปลงโลกครับ
이렇게 해서 만난 인물이 루디아입니다.
และผู้คนที่ได้พบโดยผ่านสิ่งนี้คือนางลิเดียครับ
그 뒤에 계속 역사를 하시죠.
และหลังจากนั้นการงานได้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง
항상 기억해요.
ขอให้เราจดจำไว้เสมอครับกิจการบทที่ 19 ข้อ1ถึง7
사도행전 19장 1절 7절. 마가다락방에 나타난 능력 그대로 체험한 것입니다.
แล้วฤทธานุภาพที่เกิดขึ้นในห้องชั้นบนมาระโกเขาได้มีประสบการณ์ตามนั้นเลยครับและพอมัน
그랬더니
เป็นแบบนั้น
회당 문이 열려.
ประตูของธรรมศาลานั้นได้ถูกเปิด
그랬더니 서원이 문이 열려.
ออก พอเป็นแบบนั้นในหอ ประชุมนั้นได้เปิดออก
병자들이 일어나.
ผู้ป่วยนั้นได้ลุกขึ้นสาวกได้เกิดขึ้น
제자들이 일어났습니다. 그게 두란노입니다.
นั่นคือทิรานัสครับ
그러고 뭐랬습니까?
แล้วยังไงต่อครับ
미래가 보이죠?
มองเห็นอนาคต
로마도 보아야 하리라.
เราจะต้องมองเห็นกรุงโรมด้วย
하나님이 바울의 말을 인용해서 바울아 담대해라.
และหลังจากนั้นพระเจ้าทรงใช้คำพูดที่เปาโลได้สารภาพออกมาครับว่าเปาโลเอ๋ยอย่ากลัวเลยเจ้าต้อง
로마에서 증거해라.
เป็นพยานที่โรม
하나님이 바울 말을 인용했단 말이 말이 됩니까?
ด้วย
이해됩니까?
มันเป็นไปได้ไหมครับเราเข้าใจได้ไหมว่าพระเจ้าใช้คำสารภาพของเปาโล
그 뭔 말이죠? 바울이 하나님의 말씀을 잡았다 이거예요.
นั่นหมายความว่า เปาโลนั้นได้ยึด จับพระวจนะคำของพระเจ้า
그러면 하나님은 그 말씀을 인용하시는 겁니다.
และพระเจ้าก็เลยใช้พระวจนะ นั้น
왜냐? 하나님 말씀 잡았으니까.
เพราะอะไรเพราะว่าเขานั้นยึดจับพระวจนะคำของ พระเจ้า
정확하게 잡았어요.
เขายึดจับอย่างชัดเจนครับ
어떻게 잡습니까?
เขายึดจับยังไงครับ
확실해질 때까지 기다렸어요.
จนมันชัดเจนครับ
그럼 되지. 여러분 인생이 중요한 거예요.
แค่นั้นก็พอแล้ว
뭘 이거 했다 저거 했다 막
ชีวิตของเรานั้นมีคุณค่าตั้งขนาดไหนจะไปอย่างนู้นอย่างนี้
이럽니까? 그거는 내 인생이 가치 없다고 생각될 때 그렇게 하는 거예요.
ถ้าเราจะทำแบบนั้นนะครับแสดงว่าเราไม่เห็นคุณค่าชีวิตเราเลย
그렇죠? 내 인생이 가치 없다는 걸 본인이 깨달은 거예요.
ถูกไหมครับ
그렇게 되는 거예요. 실수하는 거예요.
แล้วพอเราตระหนักว่าเราคุณชีวิตเราไม่มีคุณค่าเราก็เลยจะทำผิดพลาดต่อไป
한국 가보면요.
พอไปเกาหลีนะครับ
거지들은 있잖아요. 옷이 이상하게 입고 다니는 사람들이 있어요.
คนที่เป็นขอทานเนี่ยก็จะมีคนที่แต่งตัวแปลกๆ
그 사람들은 신호등하고 상관없이 다녀요.
พวกเขาเหล่านี้เดินทางโดยที่ไม่เกี่ยวข้องกับสัญญาณไฟจราจร
차 오는데 씩씩 들어갑니다.
ครับ ถึงแม้ว่าจะรถจะมาเขาก็ไปครับเพราะว่าอะไร
지가 가치 없다는 걸 알은 거예요.
เขารู้ครับว่าเขาไม่มีคุณค่า
그렇죠?
ถูกไหมครับ
그러나
แต่ว่า
중요한 사람들은요, 신호등 기다리면서도 참 멀리서 하고 있습니다.
คนที่รู้สึกว่าตัวเอง สำคัญนะครับเขาจะยืนรอสัญญาณไฟและมากไปกว่านั้นเขาจะ
혹시 차가
ยืน
옆에 누가 있는가 다 살펴보고
ออกห่างจากถนนครับแล้วเรามองดูว่ารถ
자기가 성공하는 거예요.
จะมาชนเราไหมเพราะว่าเขารู้ครับว่าเขาสำคัญ
딱 이대로 하세요.
ขอให้เราทำตามนี้ครับ
그러면요 300%예요.
ถ้าเป็นแบบนั้นการงานจะเกิดขึ้น 300% ไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไรก็ไม่เป็นไรครับ
무슨 직업이든지 괜찮습니다. 상관없습니다.
ไม่เป็นไร
뭐 어느 학교 다니다 상관없어요.
อยู่โรงเรียนอะไรไม่เกี่ยว ครับ
여러분이 작품 만들어버리면 쓰임받아요.
ถ้าเราสร้างผลงานชิ้นเอกขึ้นมาเราจะถูกใช้แน่นอน
하버드 수석 졸업해도 작품이 없다. 쓰임 못 받아요.
ถ้าจบมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดมาแต่ไม่มีผลงานชิ้นเอกก็ไม่ได้ ถูกใช้ครับแน่นอนว่ามีงานทำแต่พอไปก็ไม่มีอะไรครับ
취직은 돼요. 가서 별 볼 일 없어요. 작품이 없는데
เพราะว่าไม่มีผลงานชิ้นเอก
만들어야 돼요.
ต้องสร้างขึ้นครับ
기도했어요.
ด้วยการอธิษฐาน
그래 여러분 교회 헌금도 하고 선교할 거 아니에요.
เราถึงจะถวายทรัพย์กับคริสตจักรได้ทำภารกิจโลกได้ถูกไหมครับ
이번 주간이
ขอให้สัปดาห์นี้
여러분 인생 전환점의 주간 되기를
จะเป็นสัปดาห์ในการเปลี่ยนพลิกผันชีวิตของเราขออวยพรในพระนามพระเยซูคริสต์ครับ
예수 그리스도 이름으로 축복합니다. 지금 하나님의 나라 이루어지고 있습니다.
ตอนนี้ แผ่นดินของพระเจ้ากำลังเกิดขึ้นอยู่ครับ
기도하겠습니다.
อธิษฐานด้วยกันครับ
만왕의 왕이신 주 예수 그리스도여,
โดยพระคุณขององค์พระเยซูคริสต์ผู้ทรงเป็นกษัตริย์เหนือกษัตริย์
하나님의 무한하신 사랑과
และความรักที่ยิ่งใหญ่ของพระเจ้าพระบิดา
성령의 능력의 역사하심,
และการงานขององค์พระวิญญาณบริสุทธิ์
전국 세계 모든 산업인들을 위해
เหนือศีรษะของเหล่านักธุรกิจทั่วโลก
지금부터 영원까지
พระองค์จะทรงอยู่ร่วมกับท่านทั้งหลาย
항상 함께 계실지어다.
สืบสืบไปเป็นนิจอาเมน
아멘.